ปกติแล้วอะเวลาพี่จะเข้าไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เนาะพี่จะอ่านคนก่อนเป็นอย่างแรกเป็นมนุษย์ช่างสังเกตเนาะ
อืม
และถ้าสมมติเรากรณีที่เราไปเจอหัวหน้าสายที่แบบไม่ค่อยฟังเราอะเราทำไงดีเราจะเฮ้ยแบบฟังเราหน่อย
อืม เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นคนสายไหน
อืม
เวลาทำงาน
มันมีสายไหนบ้างคะ
เจอลูกน้องที่เป็นสายแบบครีเอทีฟดีด้าอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบทำไมพวกนี้ไม่เตรียมตัวเลยอะ
อ่า อืม
ทำไม มันไม่ได้งานเลยมันไร้สาระทำไมความคิดเห็นมันห่วยแตกขนาดนี้ ทำไมเขาดูแบบตึงจังเลยวะทำไมมันไม่ผ่อนคลายเลยวะมันช่วยแบบรู้ว่างานมันต้องไปข้างหน้ารู้ว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนแหละแต่แบบตอนนี้ช่วยผ่อนคลายหน่อยได้ไหมแม่งคิดไม่ออก
ซึ่งจริงๆอ่ะการศึกษาตรงนี้มันอาจจะช่วยในการกลับมาดูตัวเองด้วยนะว่าเรามีความกลัวหรือความกังวลอะไรบางอย่างถ้าเรามาเรียนเรื่องพวกนี้แล้วอ่ะแล้วมันเอาไปใช้ยังไงต่ออ่ะหรือเราจะไปหาเรียนได้ยังไงอ่ะ
อืม อุ้ยอยากจะดึงเข้ามาสูตรเลยหาที่นี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคสวัสดีค่ะกลับมาพบกันนะคะในรายการเสียดายเจ้านายไม่เคยบอกนะคะและวันนี้เราอยู่กับครูมอน
เย้อุ้ยสีเสื้อเราเอ้ย
เย้ ว้าย
ผ้าเราชนกัน
รับพอค่ะคุณน้อง
เห็นไหมล่ะ ค่ะพี่เกด
โอเค ค่ะโอเคก็วันนี้ค่ะเราจะคุยกันในหัวข้อที่ว่าศาสตร์การอ่านใจหัวหน้าลูกน้องให้ขาดค่ะในทุกสถานการณ์
อืมอืม
เออเราต้องมาคุยกันก่อนว่าการอ่านใจทั้งหัวหน้าและลูกน้องให้ขาดเนี่ย มันสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากเพราะเราก็โอ้โหอันนี้เชื่อว่าเป็นคำที่ทุกคนต้องได้ยินมาอยู่แล้วคือเราเกิดมาด้วยร้อยพ่อพันแม่
อืม
ฉะนั้นแปลว่าแต่ละคนน่ะมันจะมีลักษณะที่ติดตัวมาไม่เหมือนกันแล้วมันต้องมาทำงานร่วมกันทีเนี้ยคนน่ะจะมีลักษณะที่เข้าใจว่าทุกคนต้องคิดแบบฉันสิ
อืม
ถ้าเราไม่เคยพัฒนาเรื่องนี้แล้วไอ้จุดเนี้ยแหละที่บอกว่าทุกคนต้องคิดเหมือนฉันเนี่ยแหละมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาในองค์กร
อืม
เพราะเราไม่ได้เข้าใจซึ่งกันและกัน ว่าเราก็มีระบบความคิดหนึ่งแบบและคนในทีมก็มีระบบความคิดอีกหนึ่งแบบซึ่งไม่ได้มีสิ่งไหนดีที่สุดแต่มันคือเราต้องหาข้อดีของแต่ละคนรับฟังซึ่งกันและกัน
อืม
และหาจุดตรงกลางร่วมกันเพื่อให้งานไปข้างหน้าได้
อ่าแปลว่าเราสามารถใช้ความแตกต่างหลากหลายนั้นอะให้เป็นประโยชน์ถูกไหม
ถูก
อืมทีนี้ค่ะพอเราพูดถึงประเด็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยการที่เราจะสามารถเข้าใจคนอื่นได้เนี่ยพี่ว่ามันอาจจะต้องเริ่มจากการเข้าใจตัวเองก่อนไหม
ใช่ค่ะพี่เกดเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นคนสายไหน
อืม
เวลาทำงาน
มันมีสายไหนบ้างคะ
หลังๆมันจะมีสี่สายอะถ้าเป็นอันนี้มันมีสี่สายอันที่หนึ่งก็คือเป็นพวกสายข้อมูล
เออ อืม
สายข้อมูลพวกนี้เขาก็จะเป็นสายที่แบบว่าจะต้องเตรียมตัวก่อนหรือเวลาถ้าสมมติรับฟังเวลาตัดสินใจอะไรบางอย่างต้องได้ข้อมูลมาเป๊ะมาครบไม่งั้นตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวพลาด
อืม อืม
แต่สายนี้ตัดสินใจได้นะสามารถบอกได้หรือไม่ได้ก็ได้
อืม
เห็นไหมอีกสายหนึ่งเป็นสายที่ตัดสินใจเลย
อืม
เช่นได้ข้อมูลประมาณหนึ่งแล้วข้อมูลที่โอเคแล้ว เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้
อืม
ฟันโชะเลยอย่างเงี้ยนะอ่ะพวกนี้ก็จะเร็วมากกระชับมาก อีกสายเป็นสายเมาส์มอยพี่เกด
อืม
คนที่เข้ามาถึงปุ๊บเขาก็เป็นยังไงไหนนั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้บรรยากาศดีมากเพราะว่าเข้ามาในห้องห้องมันจะสว่าง
อืม
สิ่งที่ต้องระวังคือสายเนี่ยก็คือ เลื่อยเปื่อยอ่ะพี่เกดเลื่อยเปื่อยจริงๆ
ดึงเขากลับมา
หนึ่งเรื่องไม่จบหนึ่งเรื่องไม่จบเลย อีกสายหนึ่งคือสายที่แบบเป็นสายรักษาความสัมพันธ์
อ่า
สายประนีประนอม
อืม
สายเนี้ยข้อดีคือเขาก็จะ เขาเป็นลูกทีมที่ดีนะ
อืม
แล้วก็เป็นทีมที่ซื่อสัตย์ด้วยคือถ้าเขาปักใจว่ารักใครแล้วนี่คือสุดตัวเลย
อืม อ่า
อ่า ทีนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าสายเนี้ยเขาก็จะมีความที่ ไม่กล้าปฏิเสธตรงๆ
อืม
แล้วบางทีก็เก็บไปน้อยใจเก็บไประเบิดข้างหลังทีเดียวอะไรจริงๆสายนี้ระเบิดแตกแรงที่สุดนะพี่เกดนะ
อ่า
พอไม่กล้าพูดกลัวว่าเดี๋ยวถ้าฉันพูด yes ไปแล้วฝั่ง no เขาจะคิดยังไงแต่ถ้าวันนี้ฉันให้ความคิดเห็นว่า no ไปแล้วฝั่ง yes เขาจะคิดเห็นยังไงคือเขาจะคิดเยอะไปหมดเลย
อืมอืมค่อนข้างระมัดระวังในความสัมพันธ์
อ่า ระมัดระวังมาก
เออโอเคเท่าที่ฟังดูแต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียของตัวเองเนาะคือหมายความว่าถ้าเราแบบไม่ได้รู้จักเรื่องเนี้ยเราอาจจะมองว่าเอ้ยคนที่คิดไม่เหมือนเราอ่ะผิดมีการชี้ออกถูกไหมแต่ถ้าเราเข้าใจเราอาจจะรู้ว่าเอ้ยความต้องการของคนแต่ละแบบไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
อืม ถูก ใช่ เพราะบางทีเคยเห็นเจ้านายสายที่ข้อมูลเยอะ
อืม
เจอลูกน้องที่เป็นสายแบบครีเอทีฟดีด้าอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบทำไมพวกนี้ไม่เตรียมตัวเลยอะ
อ่า อืม
ทำไม มันไม่ได้งานเลยมันไร้สาระบ่นกันอยู่อย่างนั้น
อืม
ส่วนลูกน้องก็จะรู้สึกว่า ทำไมเขาดูแบบตึงจังเลยวะทำไมมันไม่ผ่อนคลายเลยวะมันช่วยแบบรู้ว่างานมันต้องไปข้างหน้ารู้ว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนแหละแต่แบบตอนนี้ช่วยผ่อนคลายหน่อยได้ไหมไม่งั้นคิดไม่ออก
อ่า
เออหรือแบบบางทีเป็นสายแบบ คนเป็นสายความสัมพันธ์นะก็จะรู้สึกแบบ ทำไมวะทำไมเจ้านายเขาถึงแบบไม่ฟังเราเลยทำไมต้องแบบว่าตัดสินใจเร็วอันนี้เรียกว่ารับฟังจริงๆเหรอพอฟังนิดเดียวก็ตัดโชกกลางทางเลยแล้วพอจะพูดไปเดี๋ยวกลัวไปหมดเลย
อืม
ส่วนถ้าเป็นเจ้านายสายตัดสินใจมากๆไปเจอลูกน้องรักษาความสัมพันธ์ก็จะรู้สึกว่า <laughs> ช่วยรักษางานและผลประโยชน์ของคุณได้หน่อยไหมให้มันเร็วกว่านี้อีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ตีกันเปล่า
อ่าก็จริงอันนี้ก็เห็นด้วยเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการเข้าใจเนาะการอ่านเขาให้ออกก่อนว่าเขาเป็นแบบไหนแล้วเราเป็นแบบไหนอ่ะมันจะช่วยอย่างมากเลยในการที่เราจะทำงานร่วมกันบนพื้นฐานว่าต่างคนก็ต่างมีข้อดีบางอย่างและบางคนก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความข้อจำกัดหรืออะไรบางอย่างที่เขาอาจจะอึดอัดหรือไม่กล้าที่จะแสดงออกเรื่องนั้นออกมาถูกไหม
ๆค่ะ อืม ใช่ใช่
อ่าโอเคค่ะทีนี้ค่ะอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่พี่เคยถูกถามมานะว่า
ค่ะพี่เกด
เฮ้ยถ้าเรามาเรียนเรื่องพวกนี้แล้วอะแล้วมันเอาไปใช้ยังไงต่ออะหรือเราจะไปหาเรียนได้ยังไงอะ
อืม อืม
เออ
อุ้ยอยากจะดึงเข้ามาสูตรเลยหาที่นี่แหละค่ะอันดับแรกเลยนะ มันจะเกิดความเข้าใจในตัวเองก่อน
ค่ะ
ว่าอ๋อเราเป็นสายดีนี่เองที่ผ่านมาเลยทำเช่นอย่างคนที่บ่อนเคยแนะนำให้เขามารู้จักเรื่องนี้แล้วมาเรียนเรื่องนี้เขาก็บอกว่าอ๋อพี่รู้แล้วพี่เป็นสายที่ตัดสินใจเลยเพราะพี่แค่กลัวว่าเดี๋ยวงานมันไม่จบ แต่มันทำให้บางครั้งบางทีอ่ะสายเตรียมข้อมูลเขาก็ไม่ทัน
อืม อืม
สายที่เขาลันลาบางทีก็อึดอัด หรือบางทีสายรักษาความสัมพันธ์โอ้โหไปไม่ถูกเลยอยากจะแชร์ก็แชร์ไม่ได้พี่ต้องฟันชัวอย่างเดียวแล้วพี่ก็เลยเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาทำไมลูกน้องไม่โตเพราะลูกน้องสุดท้ายก็คืออ่ะในเมื่อตัดสินใจก็ตัดสินใจซะให้มันจบๆไม่ต้องฟังฉันละกัน
อืม อ่า โอเค
อย่างเงี้ยแต่พอเขารู้ตัวเสร็จปุ๊บเขารู้แล้วว่าหลังจากเนี้ยเขาต้องไปปรับและให้พื้นที่
อ่าแปลว่าการเรียนรู้เรื่องคนเนี่ยนะคะหลักใหญ่ใจความมันมีอยู่2ประเด็นประเด็นแรกก็คือว่า1มันสร้างความเข้าอกเข้าใจที่มากขึ้นถูกไหม
ใช่ ใช่
ประเด็นที่2คือเรียนแล้วอย่าไปยึดติดว่าเราต้องเป็นแบบนั้นนะเราทุกคนปรับตัวได้ถูกไหม
อืม ถูก
หลายๆคนเข้าใจผิดนะว่าเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วฉันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใหญ่กว่าเดิม
คำเนี้ยคำเนี้ยได้ยินแบบมาคือฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ย
อืม
เออขอยืม quote ของ The Drama Academy มาได้ไหม
เชิญค่ะ
จริงๆคุณสามารถเป็นได้มากกว่าที่คุณเคยเป็นเอ้ยนี่เก๋สุด
เฮ้ ยเก๋ๆ เออใช่อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าหลายๆคนแบบเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเอ้ยฉันเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเกิดการตัดสิน
ๆอืม
โดยที่เราอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนาะ
ถูก
ทีนี้งั้นพี่ขอไปอีกนิดนึงว่าอย่างเงี้ยถ้าเรามาเรียนรู้พวกนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราไม่ตัดสินเขานะเราพยายามเข้าใจเขาอยู่
อืม อันดับแรกอย่าไปรังเกียจการตัดสินตัวเองเลยมันเป็นสัญชาตญาณนะ
อืม
คือพูดอาสวะเลยได้ไหม <laughs> คือถ้าเป็นศัพท์ที่ลึกเลยมันคืออาสวะมันแวบขึ้นมาโดยเราไม่เจตนา
อืม
ตัดสินก็ให้รู้ตัวว่าตัดสินอยู่แค่นั้นเองก็อ๋อนี่คือการตัดสินการตัดสินเกิดขึ้นในจิตคือทักไปก่อนเลยตรงๆแล้วหลังจากนั้นค่อยมาใช้สติวิเคราะห์ดูว่าอะไรที่เราลดเพิ่มได้บ้าง
อืม อืม อ่าอยู่กับความเป็นจริงเนาะ
อยู่ความเป็นจริง
เออแล้วให้ปกติเป็นความปกติมนุษย์เลยว่าเราทุกคนมีการตัดสินคนอื่นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ถูกไม่ใช่ว่าเรียนไปปุ๊บแล้วจะ ปรมาจารย์ตักหมอก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเลยอย่างนี้
เออ อะไรอย่างนั้นเออ
ฉันพูดตักหมอได้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้ได้
โอเค
โอเคทีนี้พอเราสามารถอ่านคนได้แล้วเรารู้วิธีอ่านซึ่งอันเนี้ยพอฟังจากที่คุณหมอเล่าก็อาจจะเอาไปใช้ในการ ประเมินพี่ใช้คำนี้แล้วกันเนาะประเมินว่าในทีมของเราเป็นคนประมาณไหน
อือหือค่ะ อืม
นะคะทีนี้พอเรารู้แล้วอะเราอ่านแล้วอะเราจะสื่อสารกับเขายังไงดี
อื
มันมีคีย์ของการสื่อสารไหม
ม อ๋ออย่างล่าสุดเจอรุ่นน้องที่มาเรียนเนี่ยเขาก็เป็นเจ้านาย
อืม
แล้วเป็นเจ้านายสายตัดสินใจอ๋อ
อืม
แล้วถ้าเขาต้องอยู่กับอีกสามสายล่ะถ้าเป็นสายเมาท์มอยทำยังไงดีเขาก็จะปล่อยให้คนคนนั้นนะได้เมาท์มอยมาก่อนเพื่อความผ่อนคลายแล้วค่อยพูดคุยแต่ว่าไอ้สายเมาท์มอยจะอยู่ใกล้ๆกับสายตัดสินใจ
อืม อืม อืม
มันยังพอข้ามมาได้ ส่วนถ้าเป็นสายความสัมพันธ์เขาจะให้เวลาพี่เกด
อืม
เขาจะให้เวลาว่าเขาจะจัดเลยว่าประชุมนี้ด่วนไหมถ้าด่วนเขาจะบอกว่าอันนี้พี่ขอนะเพราะมันเรื่องนี้มันด่วนจริงๆเลยต้องตัดสินใจทุกคนคิดเห็นว่ายังไง
อ่า
ส่วนถ้าอันไหนไม่ด่วนเขาจะให้พื้นที่ เขาบอกพี่ให้เวลาไป2วันนะพี่ให้เวลาไป1อาทิตย์นะไปทำข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวมา feedback กัน
อืม
รวมไปถึงสายข้อมูลก็พูดแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวอันนี้มันไม่ได้ด่วนมากฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตกลงกันในครั้งหน้าแต่พี่ขอให้ไปเตรียมข้อมูลแบบนี้แบบนี้แบบนี้สายข้อมูลก็รู้สึกหายใจออกแล้วรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอาทิตย์ถัดมาสายที่เขาประมวลน่ะข้อดีคืออะไรรู้ไหมสายที่เขารักษาความสัมพันธ์น่ะ
อืม อ่า
choice ที่เขาคิดมาทั้งหมดน่ะ ได้รักษาความสัมพันธ์คนในออฟฟิศแทนให้แล้ว
อืมอันนี้ดีมากมากเลย
มากเลยและรวมไปถึงสายที่เป็นสายข้อมูลนะโอ้โหพี่เกตฉันนึกว่าอยู่ในการประชุมบอร์ดหุ้น
ยังไงคะ
คือฉ่ำเลยคือขึ้นมาแบบปึ้งเลยอะแต่มันเป็นปึ้งที่แบบผ่านการประมวลมาแล้วอะแล้วมันเป็นข้อดีตรงที่คนเป็นสายตัดสินใจตัดสินใจง่ายขึ้นกว่าเดิมเห็นภาพเร็วขึ้นด้วย
อ่าโอเคแปลว่าจริงๆเราสามารถใช้ศักยภาพของแต่ละคนในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพได้ถูกไหม
อืม ใช่ ถูก
ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนาะ
อ้าวถ้าวันนี้ตัดสินใจอย่างเดียวแต่ไม่มีคนรักษาความสัมพันธ์เลยพังนะพี่เกด
อ่า
ตัดสินใจอย่างเดียวไม่มีข้อมูลเลยคือไปไปไปลุยลุยอย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้นแล้วอีกสมมติว่าไม่มีการตัดสินใจไม่มีการรักษาความสัมพันธ์ไม่มีการหาข้อมูลแต่เมาทั้งวันพี่เกดไม่เกิดอะไรขึ้น
เออ เออ เออซึ่งจริงๆอ่ะการศึกษาตรงเนี้ยมันอาจจะช่วยในการกลับมาดูตัวเองด้วยนะว่าเรามีความกลัวหรือความกังวลอะไรบางอย่างถูกปะแล้วมันจะทำให้เราแบบสมมุติว่าเราไม่เห็นตัวเองอ่ะเวลาเราสื่อสารไปอ่ะเรายังบางทีเรายังไม่เคลียร์เลยว่าสิ่งที่เราจะสื่อสารมันคืออะไรถูกปะ
ถูก อืมถูก
พี่ยกตัวอย่างนิดนึงบางครั้งอ่ะพี่อันเนี้ยถ้าจากพูดถึงเรื่องประเภทของคนเนาะเวลาที่เราไปทำงานกับคนที่มีความแตกต่างกับเราอ่ะสิ่งแรกเลยพี่คิดว่าการที่เราพอจะประเมินได้ว่าเขาเป็นอะไรอ่ะอย่างน้อยอ่ะเราก็จะสามารถหา วิธีการเนาะในการดีลกับเขาได้นะคะโดยที่สามารถรักษาน้ำใจและได้ผลลัพธ์
ใช่ถูกต้อง
ถูกไหม
ถูกต้อง
แล้วก็สำหรับตัวเราเองอ่ะเราก็จะได้กลับมาในการพัฒนาตัวเองด้วยอันนี้คือการใช้ลักษณะนี้ให้เป็นประโยชน์แต่แน่นอนอันนี้แบบแอบพูดใส่
อืม
dark dark นิดนึงนะก็จะมีพวกแบบเรียนไปแล้วใช้ผลประโยชน์จากคนอื่นด้วยนะ
ค่ะ อืม
เอออันนี้ก็แบบแอบแอบเจอมานะคะ
ยังไงครับพี่เกด
เช่นยกตัวอย่างแบบบางทีอ่ะบางคนอ่ะรู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยไม่กล้าตัดสินใจ
อ๋อโน้มน้าวเลยแกต้อง
เอออะไรอย่างเงี้ยก็โน้มน้าวแล้วก็แบบครอบงำเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเอออย่างเงี้ยก็มีหรือ
อื ม อืม น่าเห็นใจเพราะว่าสุดท้ายความสัมพันธ์จะพัง
ใช่อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอ่ะแบบไม่กล้าตัดสินใจก็ปล่อยให้คนอื่นตัดสินใจเลยจ้าฉันจะได้ไม่ต้องมารับผิดเล่นบทเหยื่ออย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องมาระมัดระวังตัวเองด้วยเนาะ
อืมเล่นบทเหยื่อเลยอืม ใช่
อืมถ้าเจออย่างถ้าแบบสมมตินะเป็นสมมติเป็นกรณีนี้อยากให้หม่อนแชร์นิดนึงว่าถ้าเป็นในกรณีที่เราต้องดีลกับคนแบบเนี้ยเราจะทำยังไงดี
ถ้าต้องดิวในฐานะที่เป็นเจ้านายแล้วเจอลูกน้องที่ใช้ผลประโยชน์อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่เกด
อืม
ต้องชี้ให้เห็นก่อนว่าข้อดีคืออะไร
อืม
เช่นสมมุติถ้าเป็นสายที่เล่นบทเหยื่อก็ต้องบอกก่อนว่าเออข้อดีเลยนะพี่เห็นเลยว่าเราให้เกียรติคน
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดี
อืม
ทีเนี้ยในที่ผ่านมาต้องชี้ข้อดีให้เขาเห็นด้วย
อืม
ที่ผ่านมาพี่เห็นว่าความคิดเห็นหลายอันของเราเรายกตัวอย่างจริงๆให้เขาเห็น
อืม
ข้อดีของเราคือสิ่งนี้แล้วมันส่งผลทำให้บริษัทดีขึ้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ่า
มันน่าเสียดายไหม ที่ถ้าวันหนึ่งเสียงของเราจะไม่มีคนฟังอีกต่อไป พี่เลยอยากให้เราอะมาแชร์สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ก็ว่าไป
อืม อ่า โอเคอันนี้คือการสื่อสารที่ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าเราสามารถ feedback ลูกน้องได้ในลักษณะนี้ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราไปเจอหัวหน้าที่เล่นบทนั้นล่ะคะ <laughs> กลับกันค่ะ ฉันจะพูดยังไงกับเขาดีอย่างเงี้ย
อะถ้าเป็นหม่อนต้องเข้าไป ก็จะชื่นชมก่อนพี่ขาขอบคุณมากๆเลยที่พี่ให้เกียรติพวกเราในการแชร์ข้อมูลทีเนี้ยค่ะ
อ่า
พอไปลองทำมาแล้วปรากฏว่ามันมีสามตอนเนี้ยมันมีจุดจริงๆที่จำเป็นต้องได้คำตัดสินใจจากพี่เลยค่ะอันที่หนึ่งอะค่ะมันมีข้อดีแบบนี้แบบนี้อันที่สองมันดีแบบนี้แบบนี้อันที่สามมันดีแบบนี้แบบนี้พวกหนูไม่แน่ใจจริงๆอะค่ะเลยอยากให้พี่ที่มีประสบการณ์มากที่สุดอะช่วยบอกหนูได้ไหมคะว่าพวกหนูควรทำยังไงต่อไป
อืม อืม อ่า
แล้วก็ยื่นให้เขาจิ้ม
อ่าโอเคสวยสวย
สวย
อ่าโอเคเพราะว่าอันเนี้ยพี่แบบคิดแทนชาวเน็ตเนาะแล้วก็คนที่เป็นผู้ฟังของเราว่าส่วนใหญ่อะก็จะรู้สึกว่าเออฉันรู้แหละถ้าเป็นลูกน้องเนาะฉันรู้แหละว่าฉันต้องปรับแต่ว่าเอ้ยแล้วฉันจะไปดีลกับหัวหน้าฉันยังไงเออและถ้าสมมติเรากรณีที่เราไปเจอหัวหน้าสายที่แบบไม่ค่อยฟังเราอะเราทำไงดีเราจะ
อื ม
สามารถส่งข้อความหรือ message หาเขาให้เขาแบบ เข้าใจได้ยังไงว่าเฮ้ยแบบฟังเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืมอืมก็ต้องเช็คตัวเองก่อนนะว่าเราไหลไหมเพราะมันก็เคยเจอนะว่าคือหัวหน้าเป็นสายตัดสินใจพวกเนี้ยเขากระชับแล้วเขาอยากให้งานมันเสร็จเร็ว
อืม เออยังไง อืม
แล้วปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บอะกลัวว่าตัวเองเขากลัวว่าเขาจะไม่ฟังกลัวถูกปฏิเสธ
อืม
ตีอ้อมมั่งให้ข้อมูลเยอะมั่งจนเกินไป
อา
เนี่ยมัน่เลยทำให้เขาเครดิตเราเสีย ฉะนั้นเราก็ต้องฝึกเป็นสายย่อยข้อมูลก่อนว่าประเด็นคืออะไรกันแน่ถ้าเราเจอคนที่เขาไม่ค่อยได้ฟัง
อืม อืม
อันที่สองพอเรารู้ว่าประเด็นเราคืออะไรแล้วลองคำนวณเวลาสิเพราะคนที่เป็นสายตัดสินใจเร็วยิ่งถ้าเป็นหัวหน้าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือเวลาที่กระชับและผลลัพธ์ที่ใช่
อืม
ฉะนั้นถ้าสมมุติว่า รู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ประมวลข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นปรึกษาเขาเลยพี่คะขออนุญาตปรึกษา10นาทีพอมีเวลาไหมคะมี2เรื่อง
อืม อ่า
อยากได้คำตอบจากพี่ อย่างเงี้ยพอเขาให้เวลามาเสร็จปุ๊บคุณก็กระชับเวลา
อืม
ได้พัฒนาตัวเองด้วยได้คำตอบด้วยได้การรับฟังด้วย
อืมโอเคเมื่อกี้ที่คุณหมออธิบายมันจะเป็น how to แล้ววิธีการในการดีลถูกไหม
ใช่ค่ะพี่เกด
ทีเนี้ยพี่ขอถอยมาที่รากมันอีกนิดนึง
ค่ะ
ว่าถ้าเรามีความกลัวเยอะๆล่ะ สมมตินะฉันรู้แล้ววิธีอ่ะคือ1 2 3 4ที่ฉันต้องทำแต่ว่าลึกๆฉันแบบ
อื ม
อืมกลัวที่จะไปดีลอ่ะเออเราแก้ยังไงเนี่ยตรงเนี้ย
อืม อันที่หนึ่งกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน
อืม
ว่าเอ้ยเรามีข้อดีอะไรของตัวเองบ้างเพื่อเติมให้ใจรู้สึกเต็ม
อืม
เพราะถ้าสมมติคนไม่เห็นข้อดีของตัวเองเช่นเรามีนิสัยดีอะไรบ้างในการทำงาน เรามีทักษะอะไรดีๆบ้างที่เป็นประโยชน์กับที่ทำงานและให้เราระลึกข้อดีซ้ำๆที่ครูง้อเรียกว่าการเติมเหรียญเนี่ยจะทำให้ใจข้างในมันเต็มขึ้นพอใจข้างในเต็มขึ้นอาการกลัวจะลดลง
อืม อ่า อืม
เพราะจริงๆอาการกลัวที่เกิดขึ้นมันคือลักษณะหนึ่งของคนที่อีโก้สูง
อืม
อีโก้ไม่ได้แปลว่าโกรธอย่างเดียวแต่อีโก้แปลว่ากลัวก็ได้
อ่า
คือตัวกูของกูอย่ามาแตะนะแตะไม่ได้เดี๋ยวฉันจะกลายเป็นคนไม่เก่งแต่พอเราเติมให้ตัวเองได้เต็มขึ้นแล้วปุ๊บความกล้าหาญจะเกิดขึ้น
อืม อ่
หลังจากนั้นให้เรามาถามตัวเองสำคัญที่สุดเลยคือถ้าคนที่เป็นมีลักษณะที่กลัวมากๆจะอยู่ในหัวเยอะครูแนะนำให้เขียนออกมาเลยว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอไปคืออะไร
อืม
มีข้อดีกับเรายังไงเช่นเอ้ยเราได้สื่อสารเราได้พัฒนาตัวเองนะถ้าเราเสนอสิ่งนี้ออกไปมีข้อดีอะไรสำหรับบริษัทและองค์กรบ้างที่จะทำให้ทั้งหมดเติบโตขึ้นพร้อมๆกัน
อืม
แล้วพอเราเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นกับทั้งกับเราแล้วก็เป็นกับทั้งองค์กรดีทั้งคู่เลยอะ win-win เลยอะ แล้วเสร็จปุ๊บจุดนี้ก็จะติดว่าเอ๊ะแล้วเขาจะคิดแบบนั้นกับเราหรือเขาจะว่าเราไหมก็ต้องถามตัวเองเขาจะว่าอะไร สมมุติถ้าเจ้านายจะว่าว่าแบบว่าทำไมความคิดเห็นมันห่วยแตกขนาดนี้ อันนี้ใช่เจ้านายที่เราอยากทำงานด้วยจริงๆไหม
อืม
ใช่จริงๆไหมเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยคุณไปเติมความรู้สึกที่เติมเหรียญให้กับตัวเองแล้วความเคารพตัวเองมันจะขึ้น
อืม
แล้วเราจะเลือกได้ว่าคนไหนใช่ไม่ใช่
อ่า
แต่สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดเลยคือเท่าที่เคยทำมานะพี่เกด
อืมอืม
เท่าที่เคยให้แต่ละคนได้ถามตัวเองส่วนใหญ่เกิน 90% คิดไปเอง
อืม
สิ่งที่เราต้องจับตัวเองให้ได้คือเราตัดสินตัวเองมากเกินไปจนไปยัดใส่หัวว่าเขาต้องคิดแบบนี้ สรุปคนที่ไม่แฟร์คือคนนี้นะ
อ่า
เขาไม่ได้คิดฉะนั้นเมื่อเราตื่นเสร็จปุ๊บหน้าที่เราก็แก้ตามหน้างาน ทีละฉากตรงหน้าได้ไหมล่ะลองสื่อสารก่อนไม่ได้ก็เปลี่ยนวิธี
อืม
ขอให้รู้ว่าได้ลองทำแล้วนะ
อันเนี้ยสำหรับพี่พี่ว่าเออเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยเพราะว่าหลายๆคนอ่ะจริงๆรู้ how to นะแต่ว่าพอจะไปทำจริงอ่ะก็คือไม่กล้าทำเพราะว่าติดที่ตัวเองเนี่ยแหละอย่างแรกเนาะซึ่งคลาสของเรานะคะก็สามารถมาเรียนด้วยกันได้นะคะในคลาส
อืม อืม
Key Message Clear Message เนาะเราก็จะ
ค่ะพี่เกด
ทำให้เข้าใจตัวเองมากขึ้นในเรื่องพวกนี้เราก็สามารถ
อืม
ดูว่าเอ๊ะลึกๆอ่ะในการที่เราไม่กล้าสื่อสารหรือไม่กล้าพูดออกไปอ่ะมันติดอะไรกันแน่เนาะ
อืม อืมพี่เกดเมื่อกี้ของม่อนอ่ะมีสถานการณ์ที่เขาเคยลองไปปรับใช้แล้วปรากฏมัน work ของพี่เกดล่ะผู้มีข้อมูลมากมายอยากได้ตัวอย่างจากพี่เกดบ้างว่ามันเป็นยังไงบ้างที่แบบคนเอาไปปรับใช้เรื่องการเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจคนอื่นแล้วทำให้แบบในที่ทำงานมันดีขึ้นยังไงอะ
อืม อ่าคือสำหรับพี่อะปกติแล้วอะเวลาพี่จะเข้าไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เนาะพี่จะอ่านคนก่อนเป็นอย่างแรกคือพี่จะสังเกตเป็นมนุษย์ช่างสังเกตเนาะ
อืม
การสังเกตของเราอะเราจะไม่ได้แบบตัดสินไปเลยนะว่าเขาเป็นอย่างนั้นแต่เราจะประเมินสถานการณ์แล้วก็ดูบริบทโดยรอบก่อนว่าเฮ้ยมัน ที่เนี้ยทีมเนี้ยเขาอยู่กันยังไงใครเป็นสไตล์ไหนในการทำงานพอเราสามารถประเมินตรงนั้นได้อะสิ่งที่มันจะช่วยได้ก็คือเราจะได้หยิบเครื่องมือหรือวิธีการหรือการสื่อสารพวกนี้ที่เราเรียนมาใช้นะคะ นอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ยึดติดแค่กับเครื่องมือที่เราเรียนมานะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยมากๆเลยคือมันจะทำให้เราเข้าใจ สิ่งที่เป็นความต้องการลึกๆของเขาหรือแรงขับเคลื่อนในใจเขา
อืม อืม
ว่าอะไรขับเคลื่อนให้เขามีพฤติกรรมแบบนี้
อืม
แล้วเขามีการให้คุณค่าอะไรบ้างพี่ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคนที่เขาอันนี้ยกตัวอย่างความบ้งของตัวเองสมัยก่อนเลยนะ
ค่ะพี่เกด
ที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่เป็นคนสายชัดเนาะเห็นจาก
เชื่อค่ะพี่เกด
บุคลิกก็รู้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีปัญหามากๆกับคนที่เป็นสายความสัมพันธ์ เพราะเราจะไม่เข้าใจเลยพี่อะเล่าความเร็วของตัวเองฟังพี่เคยด่าเพื่อนคนหนึ่งที่เขากำลังท้องอ่อนๆอ่ะ
ว่า
คือที่ความแรงของฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องนอนกลางวัน <laughs> คือ ไม่เคยท้องไงไม่เคย
สัญชาตญาณ
แล้วฉันก็
ร่างกาย
แล้วฉันก็เป็นความแบบทำไมอ่ะทำไมต้องไปนอนอ่ะ ทำไมอ่ะมันเวลางานอ่ะ แบบเขาต้องไปแนปอ่ะซึ่งเขาไม่ไหวอ่ะแล้วเขาแพ้ท้องมากๆอะไรเงี้ยเนี่ยฉันไม่มีความเข้าใจแล้วเขาก็จะเป็นสาย
อืม อือหือ
feeling นึกออกมาเพื่อนฉันคนเนี้ยที่ทำงานเก่าอะนะเขาก็จะเป็นสาย
เฮิร์ต
feeling อะไรเงี้ยว่าแบบ แบบเฮ้ยแบบคือช่วงนั้นฮอร์โมนเขาด้วยอะไรด้วยเนี่ยเราไม่มี empathy เว้ยพอเราตรงนั้นอ่ะกลายเป็นว่า <laughs> โดนอีนี่ก็คือโดนทั้งออฟฟิศอะแบบทั้งทีมไม่ใช่ทั้งออฟฟิศหรอกทั้งทีมอะก็คือแบบเหมือนประมาณแบบเฮ้ยทำไม you ไม่เข้าใจอะ เราก็มีจุดยืนนะ ก็ทำไมอะเราทำเพื่อเป้าหมายเราทำเพื่องานเข้าใจปะ
ลุย
<laughs> นึกออกปะคือเนี่ย value มันไม่เท่ากันละคือเราไม่ใช่ไม่เท่ากันมันไม่ตรงกัน
ค่ะ
คือเราให้ value กับเป้าหมายคืองานต้องเสร็จเขาให้ value กับ ความสัมพันธ์หรือให้ value กับเชิงของการดูแลตัวเองหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ย value ที่มันไม่ตรงกันพอมันคุยกันแล้วมันแบบต่างคนต่าง อยู่ในไม่ใช่หรอกเขาพยายามเข้าใจเราแต่เราไม่เข้าใจเขานะตอนนั้นนะ
อืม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 
มันก็เลยทำให้มีปัญหาเนาะอันนี้ก็เป็นกรณีนึงแต่ว่าพอ โตค่อยๆมาเรียนรู้พวกเนี้ยพี่ก็โอ๊ยโอเคนี่ไปขอโทษเขามาแล้วนะ <laughs> นะแบบเวลาผ่านไปหลายปีก็พอแบบมันนึกได้หรือมันเคยมีกรณีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับพี่เยอะมากตอนที่พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำแบบนี้มันเกิดจากเราไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันคือต่างคนอ่ะคนแต่ละประเภทอ่ะเขาจะมีจุดที่มันขับเคลื่อนหรือจุดที่มันกังวลหรือจุดที่มัน drive เราอ่ะไม่เหมือนกันเราอ่ะเห็นแต่ความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ และอันนี้มันคืออีโก้ที่เมื่อกี้หมอนพูดถึงแหละเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าการมาเรียนรู้ตรงนี้มันจะทำให้เราแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เข้าใจคนอื่นมากขึ้นมีความเห็นอกเห็นใจอยู่ในสังคมได้ดีขึ้นนะเพราะว่าเอาจริงๆคือเราก็ไม่ได้เก่งที่สุดในจักรวาลเนี้ย
อืม ค่ะ อืม ใช่ ไม่งั้นเขาจะบอกว่าไม่มีใครเก่งเท่า
<laughs> เท่าจุดๆแล้ว
<laughs> หรอกเอ
อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างก็เลยอยากจะเชิญชวนคนที่แบบสนใจเรื่องพวกนี้มาลองศึกษาดูเพราะว่ามันช่วยอย่างมากเลยในการที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็วิธีการสื่อสารวิธีการพูดหรือการที่เราจะ
อ ค่ะ
approach ใครสักคนอ่ะมันจะง่ายขึ้นก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณหม่อนมากเลยนะคะที่มาในรายการของเรานะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะมีตรงไหนอยากจะแลกเปลี่ยนพูดคุยก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยได้นะคะแล้วก็ถ้าสนใจติดต่อคลาสของเราก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะแบบทีมงานของเรายินดีที่ต้อนรับนะคะแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะทุกองค์กรเลยค่ะ